เทอร์มาจ นวัตกรรมยกกระชับหน้าโดยไม่ต้องผ่าตัดที่ DrOrn Clinic เทอร์มาจเป็นการใช้คลื่นวิทยุโมโนโพลาร์ อาร์ เอฟ ที่มีพลังงานสูงและเสถียรที่สุด เพื่อใช้ในการยกกระชับผิวและกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใหม่ ข้อดีของเทอร์มาจ รักษาเพียงครั้งเดียว ซึ่งผลลัพธ์อยู่ได้นาน หนึ่งถึงสอง ปี หลังการทำไม่มีระยะพักฟื้น สามารถแต่งหน้าได้ตามปกติหลังการทำการรักษา นอกจากนั้นยังได้รับการรับรองจากประเทศสหรัฐอเมริกาและแคนาดาว่าเป็นเครื่องเดียวที่ใช้ในการยกกระชับได้ดี ด้วยเทคโนโลยี ซี พี ที หรือ Comfort Pulse Therapy ทำให้ไม่เจ็บระหว่างการรักษา โดยจะมีการปล่อยความเย็นนำก่อน ทำให้สามารถส่งพลังงานความร้อนได้มากขึ้นและลึกขึ้น โดยที่ผู้ป่วยไม่รู้สึกเจ็บ ด้วยเทคนิค One Super Pass ร่วมกับ Vector Lift ของที่ DrOrn Clinic ทำให้หลังการรักษาสามารถเห็นผลลัพธ์หลังทำได้อย่างชัดเจน และสามารถเปรียบเทียบผลลัพธ์หลังทำได้ทันที